สาธุเด้อข้าเขาก้มขาบไหว้พนมน้อมหน้าโถ บูชาพุทโธธรรมพร้อมพระสงฆ์องค์แก้วขอให้เป็นแถวทางสรยันตัดซองขอให้เป็นปองทางทางแก่กล่าวพญาแน่ทอน ขอนอบน้อมแด่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระมหาเถรานุเถระ มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมมงคลญาณหลวงพ่อวิริยังศิรินทโรเป็นเข้าเป็นประมุข ขอ ถวายความเคารพพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระมหาเถรานุเถระเพื่อนสัทธมิกทุกรูปทุกนาม ขออำนวยพร ความสุขความเจริญความอยู่ดีมีแห้งจงบังเกิดมีแด่ญาติโยมสาธุชนออกตนผู้รับฟังรายการ บรรลือธรรมในส่วงพญาพาเพลินซึ่งมื้อนี้อาตมาภาพกมา อาตมาภาพพระไพโรจน์โอภาโสกมาพร้อมกับท่านอาจารย์ขาวหรือว่าชื่อหยังก็เฮ้อ
สีขาวหลาครับ ราชการครับผม
เอากองไว้หั่น
เอ้า
มาต่อความจากบัตรแล้วบั้นสุดท้ายก่อนหน้านั้นเสียงตอบรับเป็นยังไงแน่
ก็
แซวเลยบ่
แซวเลยครับ
หมากัดกันอยู่หลังวัด
เฮ้ยโตว่าตายบินกลับมาอีก
หมาว่าเป็นยุ่ง
มา
ครับก็ถือว่าเสียงตอบรับก็ดีแต่ญาติโยมผู้บางขู่บางท่านบางคนก็ว่าฟังบ่ออก
เอา
ผู้ขาบ่แม่นคนอีสาน
อืม
ผู้ขาบ่คนขอนแก่นปะนะ
เอ้า อีสานตัวตอนมันตัวหัน
ฟังบอก <laughs> ฟังบอกสังเกตได้จังไหนเอาคนบ้านเฮาเนี่ย คันอยู่กรุงเทพฮู้ได้จังไดว่าคนเป็นคนจังหวัดใดฮู้บ่ สังเกตบ่
บ่ได้สังเกตครับ
คันนั่งรถเมล์ศอกทางมาจังสีคำข้างสลาย แม่นละสารคาม
เออ เอาคือว่าจั่งซั้นครับ
<laughs> ศอกทางข้างอันนี้ไหมคำข้างอยู่ข้างอันหน้าตั้งนี่ไหม
อ๋อ
โอ้ยไทยสารคามบ้านเฮาครับ คันนั่งกินข้าวน้ำกันยำน้ำแข็งยำน้ำแข็งกวดกวดเนี่ยบ่แม่นไผหรอกครับ
ผู้ใดครับโอ้
ร้อยเอ็ด
เอาร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดครับ
ว่ามัน
คันห้าไปซื้อถุง ข้าวปุ้นข้าวปาดไปซื้อตะบอกฮงยางมาเนี่ย ผักบุ้งสั้นสังล้างเต็มถุงเนี่ยบ่แม่นไผหรอกครับขอนแก่นครับ
<laughs>
คันนั่งดำๆหัวกุดๆนี่แม่นครับน้องบัวลำพู
หัว
คันบอกกันหันแนวหันแนวเนี่ยบ่แม่นไผเองล่ะครับ บ่แม่นไผเองล่ะครับเมืองเลยครับ
เออ
เป็นจังซั่นครับคนบ้านเฮานี่มีเอกลักษณ์ส่วนตัวส่วนตนส่วนบุคคลครับเป็นถือว่าเป็นพื้นฐานวัฒนธรรมแม่นมาอยู่กรุงเทพคันเห็นรถขายตำบักหุ่งนี่ จอดอยู่หม่องใดหม่องหนึ่งนี่อุ่นใจรถว่าคนบ้านเฮาระยะจากต้นจากอัน ร้านขายตำบักหุ่งนับไปอีกทางผีสามเสาไฟฟ้าทางกำพีสามเสาไฟฟ้ามีแต่คนบ้านเฮาอ้อยต่อย มาอยู่กรุงเทพครับแม่นบ่คือยังอัน
แม่นครับ
ไม่ยังกัน รถคนมือหนึ่งนั่งรถแท็กซี่ไปเนาะจังไดจังไดแท็กซี่จังเอิ้นน่ะถูกตำรวจโบกไหม ตำรวจเลยถามแท็กซี่แท็กซี่ ทำไมไม่อ้อมป้อมมาสั่นวะ
อ้อมปอม
รถแท็กซี่ก็เปิดกระจกออก ตอบเลยครับมันจ้อตำรวจมันจ้อมาสั่นวะโอ้ยบัดนี้มีแต่คนบ้านเฮา
อืม
ครับคนบ้านเฮาเฮ็ดงานทั้งตึกสูงคนบ้านเฮาเฮ็ดงานอยู่ทั้งต่ำคนบ้านเฮาเฮ็ดงานหลายที่สุดคุณฮู้บ่ กรุงเทพนี่คนจังหวัดใดเฮ็ดงานในห้องแอร์หลายที่สุด
โอ้ยอันนี้เดายากเลยครับ
อีสานบ้านเฮา ร้อยเอ็ดครับ
เขาคือว่าร้อยเอ็ด
ขับแท็กซี่
โอ้ยมันคนละอัน
เอ้าห้องแอร์บ่
ผมมามันห้องแอร์ในออฟฟิศสันเดเดี๋ยวนี้
ห้องแอร์ว่าเอาห้องแอร์ว่าเอา
ก็แอร์อยู่ครับแอร์รถ
คนจังหวัดใดทำงานในธนาคารหลายที่สุด
อืม
คนบ้านเฮานี่
กาฬสินธุ์บ่ครับ
บ่แม่นครับ
ไม่จักแล้วครับท่านอาจารย์
เมืองเลยครับ
เอาคือวางสั้น
ขายลอตเตอรี่ นำธนาคารเต็ม เห็นบ่
มันคนละอันคนละธนาคาร
เอ้าแม่นบ่เฮ็ดงานธนาคารบ่
กับแมนอยู่ครับ
เฮ็ดงานธนาคารบ่
แมน
คนละเอ็ดนี่เฮ็ดงานในห้องแอร์บ่
ห้องแอร์ถือครับ
ถูกบ่ นั่นตัว แม่นบ่ล่ะ
ผมมาแม่นอันธนาคาร
ประเทศไทยนี่คนจังหวัดใดรวยที่สุด
หืม
ฮู้บ่
กำแพงเพชรเท่านั้น
บ่แม่นครับ
ประเทศใดครับ
ร้อยเอ็ดครับ
เขาคือว่าร้อยเอ็ด
เอกราชหยังเอกราชหยัง เอกราชสุวรรณภูมิ สนามบินที่ใหญ่ที่สุดในโลกในเมืองไทยนี่ชื่อหยัง
สุวรรณภูมิ
บ้านผม
โอ้ ม่นไปเรียนหม่องอื่นจัดการเลย
<laughs> เอากลับขึ้นมาบอกความเก่าความหลังฮอดเดือนใดแล้วฮิต12เฮา
อืม แม่ผมก็ลืมแล้ว
อ้าวตี ไปหาเล่นข้างนอกซะโอ้ มา เท่าความเก่าเว้าความหลัง เดือนวังหันรอบวังหันนั่นเว้าเรื่องเที่ยวสุดท้ายนั่นเว้าเรื่องเดือน 6 บ้านในต่อเดือน 7เดือน 7จากเดือน7ไปหันกะเดือน8
เดือน 6 บัดนี้มาเดือน 7นะครับ แม่นครับ
ขาว ผมจับย่ำสามตาเบิ่งแล้ว เดือน8คุณสิมีเคราะห์เด้อ
เคาะหยังครับ
พระศุกร์เข้า พระเสาร์แทรก ระวังตัวให้ดี เดือน8นี่มันสิมีประมาณ30มื้อบ่ขาดบ่เกิน
ผมก็30 มื้อ
มันก็สิหลายกว่าเดือนกุมภาพันธ์อยู่หน่อยนึง
แม่น
นั่นล่ะ
คือสิบ่หลายกว่าเดือนตุลาดอกครับ
ไป
ไปไสครับ
มีผู้ใดไป
มีหยังครับ
มีผู้สวดให้ไปนี่สนอก
โอ้ย
<laughs> มนต์ผมก็ได้เด้อตายบ่ได้บอกสิพาหมูไปเล่นไฮโลเอ้าว่ามาเดือนที่7เดือนที่7ว่าจังได๋ผมบ่เก่งผญาต้องให้อาจารย์ขาวผู้เก่งผญาในบ่ฟัง
เดือนเจ็ดนะเผาความร้ายอันตรายบ่มาผ่าน
ครับ
นิมนต์พระขึ้นบ้าน
เล่งเป้าเขาใส่ถ้ำ
สู้ เล่งเป้าเข้าใส่ถ้ำ
ครับ
บุญสิมาซอยค้ำสู้ทรงราศีบารมีผลท่านสิไหลมาเลยพ้น
ครับ
ตั้งแต่เฮา
ตั้งแต่
ก็ตั้งแต่
มาจากจังหวัดใดนี่
หนองบัว
โอ้ติเอ้าหัวกุดกูตัวดำๆแม่นอีหลีติเลยนี่
ก็หนองบัวได้
น้องบัว
ตั้งแต่เฮาตั้งแต่คนเฮาได้ยินแต่ปางก่อน
ครับ
บุญซ้ำหาสละความเดือดร้อน
เมืองบ้านสีซุ่มเย็น
เมืองบ้านสิซุ่มเย็น
ครับเดือน7บุญซ้ำหะ ซ้ำหะคือหยัง
เอากับบุญชำระ
เป็นหยังจังเอิ่นว่าช่ำระเป็นหยังตั้งเฮ็ดเดือน7
เอากับเดือนเจ็ดตัวครับ
อ๋อ
สิไปเฮ็ดเดือนใช้เดือน
ยับใส่เดือน8บ่ได้ติ
เอากับ
ยับใส่เดือน6บ่ได้ติเป็นหยังเป็นเดือน7
กะจักซอยชี้แจง
เดือน7ก่อนสิลงหน้าลงไห้
อ๋อ
เคยบ้านคุณเคยแตกบ้านบ่
แตกบ้าน
แตกบ้านเคยรู้จักประเภทนี้แตกบ้านบ่
ไม่บ่แล้วครับ
บ้านผมเนี่ยคันฮอดมือปุ๊บนี่ พอท่ายกสิประกาศผู้ใหญ่บ้านสิประกาศลูกบ้านไทยเมียงเอ้ยมื้อนี้เป็นมื้อบ่ดีแตกบ้านกันเนาะแตกออกไปจากบ้านมีบ่ประเพณีบ้านบุญท่านมีบ่ อำเภอเมียงหนองบัวลำพูนี่มีบ่
บ่เห็นนะครับบ่เคยได้ยินจักเที่ยอันแตกบ้าน
ไทยร้อยเอ็ดนี่มีแตกบ้านครับมีพิธีกรรมแตกบ้านครับ
อืม
พิธีกรรมแตกบ้านก็คือว่า <coughs> สมมติว่าวันอังคารเดือนใดมันต้องเดือนแข็ง เดือนแข็งวันแข็งปีแข็งบ้านเมืองสิลมหลวงแท้บ้านผมนี่เพิ่นสิประกาศนัดกันว่ามื้อนี้แตกบ้านนะเฮาว่าซั่นครบเวลาละกินเขาง่ายแล้วปุ๊บนี่หนีจากบ้านไปปั๊บเลยล็อกประตูเรียบร้อย แตกบ้านแตกเมืองหนีไป
มาเป็นตาไปอยู่เถอะครับ
เอาเป็นหยังครับ
ผมสิไปปล้นเอาของนะ
<laughs> นี่แหละข้าเจ้าจังเฮ็ดพิธีซ้ำหะย้อนมันมีคนชั่วๆแบบนี้ล่ะ
<laughs> อืม เอาบ่
<laughs> นี่บ้านผมเนี่ยแตกไปจนพูนจนค่ำพุ่นจังกลับมา
อืม
สิมีคนไปเอิ้นมาเด้อพี่น้องเหตุการณ์บ้านเมือง ดีแล้วสงบร่มเย็นแล้วให้พี่น้องกลับมาขึ้นบ้านเต้าบ้านเมืองเฮาเพิ่นสิเอิ้นขึ้นมานี่เอิ้นว่าพิธีแตกบ้านมีครับ ซึ่งบ้านนี้ฮอดเดือน7แล้วสิลงหน้าแล้วได้บัดนี้สิบ่ค่อยได้อยู่เฮือนอยู่ซ่าน ชีวิตส่วนใหญ่สิไปอยู่หน้าอยู่ไฮ่คันห้าเป็นห่วงบ้านเป็นห่วงซอง บ่มีผู้ใดเบิ่งผู้ใดแง่งหาแต่แนวบ่ดีมันเข้าบ้านเข้าเมืองต้องทำพิธีการซ้ำหะขจัดปัดเป่าขับไล่แนวบ่ดีออกจากหมู่บ้านไปซะก่อน
อ๋อหรืออีกอย่างหนึ่งอันบุญเบิกบ้านมนต์พระไปสวดว่านศอกว่านไส้สายศอกสายศีลบ่ครับ
บุญ ครับ บ้าน อันผมเคยอยู่สมัยเป็นเณรน้อยผมก็เคยไปวานไส้
อืม
แต่ว่าร้อยเอ็ดนี่บ่มีวานศอก มันเป็นจังไดอันวานศอกผมเข้าใจแต่วานไส้จะได้จะว่าวานศอกวานไส้
โอ้ก็คำมันต่อเนื่อง
จับจังสิดึกติ
จะได้จำวัน
เป็นหยังต้องวานทรายบัด
หวานไส้
วานใส่เฮียนดังโคบถือกระเบียงแตกเปียง
โอ้ยไส้คือสิเม็ดใหญ่แต่ครับ
ฮะ
ไส้คือสิเม็ดใหญ่
กำถือก้อนหินมานำเด้
โอ้
ครับมันเป็นหยังบัดนี้ เพราะเหตุผลมันมีคาถาเป่าทราย
อืม
อิมัสมิงมงอิมัสมิงราชเสมานาเขเตสมันตาสตโยสตสสสหัสสานี่นี่แหละบทนี้เอาไว้เสกทราย
อืม
เสกทรายเฮ็ดหยังเสกทรายไล่ขับไล่สิ่งบ่ดี
อ๋อเสก
มีพิธีกรรมนี่ภาคกลางเขาก็มีเด้
อ๋อมีเสกทรายเสกปูนเสกหินผสมต่อ
ครับ ครับบ้านนี้ก็ก่อเฮ็ดถาดใส่ดูกเน้นขาว
เออโอ้ย
<laughs> เป็นสั้น
อืม
ว่านนี่เพิ่นเอิ้นกรุงเทพนี่เอิ้นว่าอาตานาตินิยปริต มีการยิงปืนอาตานาสมัยตะกี้มีการยิงปืนไล่ผี
ครับ
มีผู้ตะกี้ผู้เฒ่าผู้แก่นี่สิเอาขมิ้นกับปูนไว้เทิงหัวบ่นอน เอาไว้เฮ็ดหยังฮู้บ่ เพิ่นย้านผีพ่อผีแม่เพิ่น ถือย่านปืนแล่นหัวล้มหัวล้างข้างแตกมาก็มาเซ็ดมาถู มาใส่ยาใส่หยูกใส่ยานี่โบราณเพิ่นถือ
อืม
ฉะนั้นบ้านเฮานี่จึงมีพิธีกรรมว่านทรายขจัดสิ่งบ่ดีขจัดเสนียดจัญไรออกความจริงแล้ว โดยปกติแล้วเพิ่นสิมนต์พระขึ้นไปสวดมนต์อยู่เฮือน
ครับ
ให้พระได้เทศน์ให้พระได้สอน
แม่นครับโอ้ยซุมื้อนี้ผมเห็น ไปแต่ยามตาย
ไปแต่ย่ำตาย
ยามบ่ตายบ่มนต์จักเที่ย
เอาจังสั่นแล้วคนเฮา
อืม
หนึ่ง ที่บ่มนต์พระเพราะว่าเป็นคนสลาดเป็นคนประมาท
แม่นครับ
สองสลาดกว่าพระเทศ สามเศรษฐกิจมันบ่อำนวยสี่สังขารกับบ่ซอยพระหาบอกหวยบอกเลขกับบ่ถือบอกหวยบอกเบอร์บ่ไป
อืม
เป็นคนบ่เป็นจังซั่นคือกันหาว่ามนต์พระเข้ามา มนต์พระเข้ามาแล้วให้เพิ่นได้เทศน์ได้สอนคือกันเดือนนี้นี่สิมีการเดือน6เดือน7นี่สิเลี้ยงบ้าน เลี้ยงบ้านคือเอาเหล้าให้ไก่โต
อืม
เหล้าให้ไก่โตไปถวายย่าปู่ย่าพ่อปู่ย่าพ่อเฒ่าผู้เป็นผีหะผีอารักษ์ผีรักผีรักฮักบ้านเพิ่นว่าแล้วในเดือนนี้เองก็มีอีกพิธีกรรมหนึ่งครับเอิ้นว่าเลี้ยงของรักษา คือต้องเอาได้เอาน้ำอบน้ำหอมดอกไม้ไปหาพระอยู่วัด
แม่นครับ
เอิ้นว่าไปอยู่ของรักษาน้ำเพิ่น
อืม
เป็นหยังจังเอิ้นไปอยู่ของรักษาเป็นพิธีกรรมให้มาเลี้ยงของรักษาเพื่อว่าให้อาราธนาคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มาไว้อยู่ในเฮียนในซ่าน ในจิตในใจนี่จังเอิ้นว่าบุญเดือนซ้ำหะนี่คือเดือน7ซ้ำหะแนวบ่ดีความจริงแล้วรักใหญ่ใจความโบราณเพิ่นเฮ็ดไว้ให้พระได้สอนโยม
ครับ
เฮ็ดไว้ให้พระได้สอนโยมให้ซ้ำละจิตซ้ำละใจซ้ำละแนวบ่ดีออกจากจิตจากใจมันจังสิบ่มีคนไปลักของข้าเจ้าย่ำข้าเจ้าแตกบ้าน
<chuckles>
ขอซะหน้าหัวเนี่ย
เอาไปยัง
เอาไปถิ่มไปแกล้งขี่อยู่ซั่น
โอ้ยเว้าหลาย
เถียงหัวมันเป็นแต่แกล้งขี่หล่อนไหม เอาเดือน8นิมนต์เดือน8
เดือนแปดจันทร์เพ็ญแจ้งทอแสงใสสง่า
ครับ
เดือนแปดมาฮอดแล้วสิแววขึ้นลื่นหลัง เดือนนี้สงฆ์เพิ่นยังอยู่จำพรรษาภาวนาอบรม
คมใจสู้แรงเศร้า
ข่มใจสู่แลงเช้า
ครับ
เฮามาพากันทำบุญพร้อมพำถวายผ้าอาบน้ำให้ญาถันเพิ่นใส่สอย เดือนแปดค่อยเห็นลมทางใบเสียวเหลียวเห็นฝูงปลาขาวแล่นเล่นโห่ต้อม
แลนลงห่มต้อม
โฮมต้อมนะกบเพิ่นนอนคอยท่าฝนสิมาได้ม่วน ลงแล่นเล่นน้ำโห่ฮ้องซัวแซว อิหยังครับ
ฮะ
อิหยัง
รายการนี้นี่เป็นรายการผญาพาเพลิน ผมเห็นคุณอ่านผญาแล้วผมเห็นว่ามันจะเป็นผญาพาเครียด
ผมก็ว่าอยู่
<laughs> เดือน8นี่เป็นเดือนเข้าพรรษา
แม่นครับเข้าพรรษา
ม่นต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นเข้าพรรษา
หลังจากวันแรม1
ครับ
ค่ำ
หนึ่งคำ
เดือนแปด เข้าพรรษา
หนึ่งคำเนาะ
แม่น
คำหนึ่งเดือน 8ออกไม่ออกไม่ออกไม่
แร ม ครับ
ออกไม่คำหนึ่งเดือน8นี่ อันม่นต์พระเข้าพรรษาซึ่งเดือนนี้ถือว่าญาติโยมมีประเพณีอย่างหนึ่งคือ ท่านทอดผ้าอาบน้ำ
ครับ
ท่านทอดผ้าอาบน้ำท่านทอดเทียนพรรษา เป็นหยังต้องเป็นผ้าอาบน้ำ ผมบ่เคยใส่ผ้าอาบน้ำชักเถี่ยแต่มือบวชมานี่ผ้าอาบน้ำฝนนี่วัดศิกะสาดีกังซึ่งผ้าอาบน้ำฝนนี่ผมบ่เคยใส่จักเที่ย
ผมก็บ่เคยใส่ผมใส่แต่ผ้าขนหนู
ครับ บ่
ครับ
ดีที่คุณใส่ผ้าขนหนูครับ
เป็นหยัง
ผมบ่เคยใส่ผ้าอาบน้ำฝนเด้ ส่วนใหญ่ใส่น้ำอาบน้ำประปา
อืม <laughs>
โอ้ฮากริบเลยนะมุกเนี่ยเงียบสนิทเลยอ่ะนั่นล่ะเพิ่นจังว่าเดือน8นี่เป็นเดือนก่อนเดือน8เดือนหนึ่ง พุทธเจ้าให้แฮม1ค่ำเดือน7ไปจนฮอดแฮม1ค่ำเดือน8เป็นมื้อ ให้เปิดโอกาสให้โยมนี่ทอดท่านถวายผ้าอาบน้ำฝน เกินนั่นก็บ่ได้ก่อนนั่นก็บ่ได้เด้อันนี้เอิ้นว่าประการละท่านคือกันปีหนึ่งฮับได้เทื่อนึงพระเจ้าประสงค์
ครับ
ฉะนั้นโยมจึงเอาผ้าอาบน้ำฝนมาถวายพระผ้าพื้นแดงๆนึง ผ้าพื้นแดงๆซุมื้อนี่มักง่ายไปหาซื้อเอาตามคุสังฆทาน
ครับ
ทอฝ่ามือนี่ ปิดกับบ่หุ่ม ปิดขาเนี่ยนะบ่ได้บ่ ปิดขาเข้ากับบ่หุ่มนะนี่มักง่ายผ้าอาบน้ำของดีของที่ถูกต้องตามพระธรรมพระวินัยนี่ต้องเป็นผ้าอาบน้ำสีแดงครูบาอาจารย์พาใส่ย้อมขี้ดินแดงเป็นผ้าย้อมขี้ดินแดง
อืม แม่น อันเป็นหยังที่มาคือเป็นหยังคือต้องถวายผ้าอาบน้ำ พระอาจารย์
มัน ผ้า
นี่
มันเรื่องของเรื่องมันคือว่า
คือ
สมัยนั้นหน้าฝน
อืม
พระแม่วิสาขานี่นิมนต์พระไปสันเขาอยู่เฮือน ปรากฏว่าให้นางทาสีหรือนางทาสนี่ไปนิมนต์พระ พระช่วงนั้นฝนมันตก เลยถอดผ้าอาบน้ำ ผ้าตะกี้หายากครับมีสบงพื้นหนึ่งมีสังฆาพื้นหนึ่งมีจีวรพื้นหนึ่งเหมือนล่ะ
อืม
อังสากับบ่มีได้ตะเกีย
ครับ
สมัยก่อนหน้าเดือนหน้ากรุงรัตนโกสินทร์นี่บ่มีอังสาใส่ เบ
อืมิ
่งจาก การบันทึกของบาทหลวงฝรั่งสมัยตะกี้เขาเจ้าเขียนไว้ว่า มาในบ้านเฮานี่บ่มีอังสาใส่ เป็นผ้าพื้นเดียวนุ่งไว้เพิ่นว่าฉะนั้นแสดงว่าสมัยตะกี้บ่มีผ้าอังสามีสบงพื้นเดียวถึงมันเปียก ก็เลยพาดไว้อาบน้ำฝนนางทาสีไปเห็นเอ้ยกลับขึ้นไปห้องไหว้วิวาย
อืมมีแต่ชีเปลือย
มีแต่ซี่เปื่อยมีแต่พวก นักบวชนอกศาสนายึดวัดเบิดแล้วว่าซั่น นางก็เลยว่าไปไหมฝนเศร้าตกไปไหมไปเห็นพระคล้องผ้าแล้ว
อืม
ก็เลยมาคิดเบิ่งโอ้ เหตุผลว่าเป็นหยังครูบาอาจารย์เพิ่นยังแก้ผ้าอาบน้ำเพราะว่ามันบ่มีผ้าเปลี่ยนนางก็เลยขอพระพุทธเจ้าว่าให้ผู้ข้าได้เป็นผู้ถวายผ้าอาบน้ำฝนซะก่อนหน้าเข้าพรรษาพระเจ้าประสงค์สิได้ใช้นี่เป็นเหตุผลว่าเป็นหยัง
อืม
จังได้ถวายผ้าอาบน้ำฝนเพราะช่วงหน้าฝนมันเปียกง่ายผ้าเปียกง่าย ครับมันต้องมีผ้าเปลี่ยนครูบาอาจารย์ผู้ถือธุดงควัตรถือผ้าสามผืนนี่บ่นับผ้าอาบน้ำเด้
ครับ
ผ้าอาบน้ำถือว่านับเข้าในสามเพราะจำเป็นต้องเปลี่ยนสมัยพระพุทธเจ้าก็เปลี่ยนคือกัน
ครับ
อันนี้จึงถือว่าในพรรษาถวายผ้าอาบน้ำฝนในพรรษาถวายเทียนพรรษาเพราะครูบาอาจารย์บ่ได้ไปเที่ยวล่างอ่างแรมทางใด
อืม
ของใส่ของสอยบางวัดบางว่า เทียนในวัดป่านี่ยังใส่ได้เด้ครับ
ครับ
เอาไว้จุดหัวจุดท้ายทางยังจงกรมยังได้ใส่อยู่ในวัดป่าฉะนั้นจึงถือว่าเดือน8นี่เป็นเดือนที่ควรสิถวายผ้าอาบน้ำฝนถวายเทียนพรรษานี่สมควรที่สุด เนาะฉะนั้น
ครับ
จังว่าก็สิได้ยุติไว้แต่เพียงเท่านี้แหละพอฮอดเดือน8ต่อไปก็สิเป็นเดือน9 เข้าประดับดินครับ
ครับ ครับ
ผิดถูกแนะนำประการใดก็ให้ญาติโยม ได้ตำหนิติติงเข้ามาหรือว่าสมมักสมควรอยากให้เว้าเรื่องใดก็เจริญพรเรียนเชิญได้แจ้งเข้ามาทางรายการบรรลือธรรมซึ่งมีท่านอาจารย์บรรลือปวโรซึ่งอีหลีในรายการนี้ชื่อว่า ขาวพูดไพโรจน์พูดบรรลือธรรม ครับฉะนั้นก็ถือว่า บอกกล่าวออกตนญาติโยมสุผู้สุคนให้ได้ฮู้ได้ทราบว่าบุญประเพณี12เดือนของเฮาเป็นประเพณีอีสานบ้านเฮาคิดฮอดคิดเก่าข้องหลังคิดฮอดพ่อแม่ผู้เพิ่นสร้างเพิ่นแปลงจังว่าญาติโยมทั้งหลายผู้ที่หำคะนิ่งถึงบุญเดือน12หรือว่าบุญประเพณี12เดือนก็ให้พากันสืบสานงานบุญงานประเพณีเอาไว้สำหรับมื้อนี้รายการบรรลือธรรมในช่วงผญาพาเพลินก็ขอสมมุติยุติลงอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแด่ท่านทุกท่านทุกคนเทินเจริญพร
เจริญพร